สวัสดีทุกคนกันด้วยอันนี้ ได้ยินไหมเนี่ยไม่รู้สำหรับ คลิปนี้ก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กันอีกเช่นเคย ซึ่งก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วแป๊บนึงเปลี่ยนโหมดก่อน เป็นโหมดก่อนทุกคน <laughs> ดีโหมดเหมือแล้วกัน สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเล่นริโคซึ่งเพิ่งถูกปรับ buff นะ ซึ่งการ buff เนี่ยก็จะเป็นเพิ่ม damage super นิดหน่อยนั่นเอง ใช่ มันเป็นคลิปก่อนปรับ มันเพิ่งปรับมาแบบด่วนนะทุกคน ปรับเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะสำหรับตอนอัดคลิปนี้อยู่ ซึ่งเราก็จะมาเล่นกันนะ ซึ่งมันคือการปรับ damage super ซึ่งเพิ่มมา กระจึงหนึ่ง เพิ่มมาไม่เยอะนะ ก็ถือว่า buff ได้ดีอยู่ เดี๋ยวดูแป๊บนึง stack ริโคเนี่ย super damage เท่าไหร่ ก็มีอยู่ 12 นัด เพิ่มมานิดหน่อย ก็เพิ่มมาแค่ราวๆประมาณ 1,200 damage เองทุกคน 1,200 damage อะนะ หรือเปล่า หรือปรับน้อยกว่านั้นประมาณพัน ประมาณ 900 ถึง 1,000 แหละทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นในด่านของเจ้า ศึกชิงอัญมณีในด่าน เมืองหินผา โอ้ย เจ็บคอ ไม่สบาย <laughs> เคยโทรมาอัดคลิป เดี๋ยวไม่ได้ลงนานเกิน โอเค ไปเล่นกันดีกว่า แล้วเราก็เจอด้านของตัวที่แย่ที่สุดในโลก นี่เราก็เจอเพื่อนที่ถูก buff รอบสองก็คือ อะไรนะเซิร์กใช่เซิร์ก buff แผ่นนี้คือ buff สองรอบเลยอะ เซิร์กนี่มีสิทธิพิเศษหรือเปล่า โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชอรี่ สลับสตาร์เดี๋ยว เมื่อกี้ลั่น gadget แล้วด้วย ไม่น่าลั่นเลย โอ้ ริโคปาบาเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นง่ายขึ้นเลยนะเนี่ย เราเล่นคนมันเล่นง่ายเหรอไอ้ริโคเนี่ยเพราะตัวมันไม่มีอะไรนอกจาก การยิงโง่ๆอย่างงี้ โอ้เดี๋ยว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  โอ้ต้องโฟกัสกันเล่นนิดนึง โอเค ว้ายไม่รู้มันกี่ลั่นอีกหรือเปล่า ถ้าลั่นรอบสามรอบสองนี่โอเคไม่ลั่นโอเคยังดีอยู่เดี๋ยวไม่ได้ใช้ซูเปอร์เลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บโอ้โห ใช้ได้โง่มาก พอเราใช้ได้โง่แล้วเราต้อง กด gadget เพื่อเรียกเลือดก่อนเอ้ย โอ้โหไม่ฆ่าใครไม่ได้เลยหรือเปล่าทุกคนเออใช่ฆ่าบางคนได้ แต่ว่าเก็บตกนี้ต้องรีบไปเก็บก่อน เซิร์กเซิร์ก เซิร์กเซิร์ก โอ้ยเกือบตาย จื้อ เด้งเลือดกลับคืนมาก่อนทุกคนแล้วก็โซนนะเพราะว่าเพื่อนเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วรอบสาม เว้ยแต่ได้สุดท้ายยังชนะโอเค ต้องขอบคุณที่เพื่อนเราช่วย คลิปเจม เออเกือบแล้วเกือบแล้ว ถ้าเราไม่ได้ซูเปอร์เมื่อกี้น่าจะแพ้แล้วทุกคนโอ้แต่ว่าเซิร์ฟเขาเล่นดีอยู่นะค่าได้เยอะอยู่ หรือเขาลัดได้นะ ไม่ damage เยอะสุดในเกมมันก็น่าใช่แหละ โอเคตานี้เราจะลองเล่นในด่านเป็นด่านของศึกชิงบอลในด่าน กาแล็กซี่กาแล็กซี่อะไรสักอย่างอ่านไม่ได้ ก่อนเข้าลืมอ่านด่านมาแต่ว่าจำชื่อด่านว่าอะไรกาแล็กซี่นี่แหละด่าน แบบกาแล็กซี่ A1 เหรอ ไม่รู้โอ้แต่ว่าเซอร์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดดแดดติดกันโอ้ ดูสภาพด่านน่าจะจบไวเลยเนี่ยเพราะว่าเราโซนให้เพื่อนไม่ได้เลย โอ้โห โอเค โอเคคนที่ถูกจับเนี่ยไม่มีสเปซอีก ชิหายแล้วโอ้ยเดี๋ยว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  มันโดนได้ไงวะ น่ะ นั่นเป็นความฟลุกหรือเปล่า จุบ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 พยายามตั้งใจเล่นอยู่ทุกคนตั้งใจเล่นอะไรดีจุบจุบจุบ โอ้ยยิงฟรีฟรีสกอร์หรือเปล่า เลี้ยงระยะ เลี้ยงระยะดีกว่า ทุกคนว่าเลี้ยงระยะดี เอาแล้วอะไรวะน่ะ รู้สึกตานี้จะจบไวโคตรไวเลยนี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรเล่นโหมด ศึกชิงบอล อะไรเมื่อกี้ สกอร์ดูแย่มากเลยสกอร์เราเนี่ย ตายทั้งสองฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะโอ้โห เขาดีเล่นเก่งจัง และสำหรับตาสุดท้ายเราก็จะมาเล่นเป็นด่านโซนร้อนนั่นเองโซนร้อน โซนร้อนจริงๆเนี่ย โอ้โหแล้วมันจะเจอ โอ้ดาดีดาดี โอ้โหโอ้เว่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  นี่เรื่องกลับมาก่อน นี่เรื่องกลับมาก่อน เฮ้ยเพื่อนตามจริงเมื่อกี้ไหลได้นะทำไมเขาไม่ไหลมา ปัด เดียวเดียว โอ้โหเมื่อกี้ถ้ากดซูเปอร์น่าจะเดียวก่อน จัดการด่านนี้ได้แล้วทุกคนโอ้โอ้โหเพิ่งรู้แล้วว่าทำอย่างนี้ได้เออ โอ้โห เซิร์ก แฟงดีกว่า แฟง ช่วยด้วย นายเป็นคนเดียวที่ทำว่าทำได้ เออ ว้าย เฮ้ยแต่เขาเสียกระสุนแต่เบอร์เดอร์ แล้วเอาใบ เอามัดมือมา คำถามเอามัดมือมาทำไม เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าไอ้มัดมือนี่มันไร้ประโยชน์ที่สุดในเกม ทั้งที่รู้ก็รู้ว่ามันมัดมือมันไร้ประโยชน์เนี่ยนะ โอ้โหแพ้สองตาติดแพ้สองตาติดหรือเปล่าเออดูจากสภาพแพ้แล้วทุกคน ถ้าเรายื้อไม่ได้นานพอ ซึ่งน่าจะใช่เป็นไง โอ้โหแพ้แบบรับข้ามไปหน้ากลองเลย <laughs> เบลว่าอะไรวะเนี่ย ตานี้ก็คือเบิร์ดแรงโคตร สำหรับการปรับมาก็ถือว่าดีขึ้น ตัวที่ปรับมาแล้วดีสุดแล้วล่ะ เพิ่ม damage อยู่ตัวเดียวอะ แต่ถ้าดีเป็นเพิ่ม damage ให้เซิร์ฟดีกว่า แล้วก็เพิ่มความเร็วกระสุนให้เซิร์ฟอะสลับกันนิด บางตัวก็คือสลับ point มันก็เก่งขึ้นแบบเวอร์ๆแล้วอะ ยกเว้นอันนี้ perfect อยู่แล้วสลับตัวของ ริโคได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นตัวที่ถูก buff ตัวถัดไปซึ่งถ้ารู้แล้วก็ ให้เดาว่าตัวถัดไปคือตัวอะไรทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ bye เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เย้โอ้เจ็บคอมาก